ท่านเทวดามาแล้ว เทวดามาโปรดแล้ว มาเมตตาสรรพสัตว์แล้ว มาชี้นำชี้แจงชี้แจ้งให้บรรดาสรรพสัตว์ผู้มีความทุกข์
ใกล้ๆเลยค่ะ
ปลดเปลื้องจากมนุษย์ และดวงวิญญาณ อ้าว เข้าไปเลย
คุณนิลาพันธ์ครับ คุณนิลาพรชดามน อายุ 60 ปี แท้งเด็ก2คนครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
คือปัญหาชีวิตของพ่อแกนะคะประสบอุบัติเหตุทุกวันนี้ก็ยังไม่หายยังมี
พ่อเธอเหรอ
พ่อของเด็กค่ะ
พ่อของเด็กสามีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามีเป็นโรคอะไรนะเวลานี้ อุบัติเหตุ
ค่ะอุบัติเหตุ
เดินไม่ได้เลยเหรอ
เดินได้แต่ยังเจ็บยังปวดอยู่ค่ะ
ยังเจ็บยังปวดอยู่
ยังลำบากเดินเหิน นานปีแล้วค่ะยังไม่หาย
กี่ปีนะ
น่าจะ 10แล้วค่ะ
กี่ปี
10 ปีแล้วไม่หาย
ค่ะ
แต่ว่ายังเดินกระพกกระแพกนิดหน่อยเปล่า
ค่ะยังได้อยู่
แต่ทำงานไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขา
ค่ะ
การเงินเป็นยังไง
ยังบ่นยังเจ็บยังปวดอยู่ค่ะ
การเงินเป็นยังไง
การเงินครับการเงิน
การเงินก็ไม่ค่อยดีค่ะ
เงินก็ไม่ดี สุขภาพสามีก็ไม่ดี คนในครอบครัวทุกอย่าง
ดีอยู่ค่ะ
ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ค่ะลูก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 ทั้งสองที่
ท่านเทวดาแท้งเด็ก2 คน
ค่ะ
มีกุมารอะไรอีกไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะไม่เคย
กุมารไม่มี รับขันมีไหม
ไม่มีค่ะ
ขันไม่มี กุมารไม่มี มีเด็ก2 คน
ค่ะ
กี่สิบปีมาแล้ว
น่าจะ20แล้วค่ะ
20 มาแล้วตั้งแต่
ค่ะ
อายุน้อยๆ
ค่ะ
ท่านเทวดาสามี ประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยไม่สามารถ ทำงานเหมือนชาวบ้านได้ใช่ไหม ก็เหมือนกับคน ช่วยงานอะไรไม่ได้เลย เกิดจากอะไรเป็นสาเหตุ มีแท้งเด็ก2 คนใช่ไหม ไปหาหมอใช่ไหม
ค่ะ
สาธุตามนี้ <laughs> ท่านเทวดา นอกเหนือจากปัญหาเด็กแล้วมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
หมายถึงอะไรกันเอ๋ย หาเรื่องเลยอีกหรือกระเล่าหนอ หาว่าเด็กหรือกระไรพอ หรือมีอีกหนอหรือกระไร
มีนอกจากเด็กไหม สามีประสบอุบัติเหตุเจ็บปวดมา10 ปีแล้ว
แล้วเขาใช้พ่อเด็กหรือเปล่าเล่า
เป็นพ่อเด็กหรือเปล่าเป็นพ่อของเด็กเลย
เป็นค่ะ
คงหาไม่ยากนั่นแหละนะ เพราะกรรมพัวพันมา นั่นแหละนะเด็กเป็นเหตุอีกนั่นเอ๋ย
พ่อก็รับรู้ด้วยใช่ไหม ร่วมรับรู้เลย เป็นสาเหตุใหญ่ด้วยมั้งเผลอๆ จะทำยังไงดีให้พ่อเขาดีขึ้น สามีดีขึ้น และพร้อมที่จะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมจะให้เด็กไปเกิด และถ้าทำให้เด็กไปเกิด สามีจะมีโอกาส พัฒนาการดีขึ้นไหม
ไม่เจ้าเอ๋ย ไม่เลยท่านหนา
ด้วยเหตุ
เพราะกรรมนั่นแหละคราอาจจะดีขึ้นบ้างหนาแต่ไม่หายขาดเอ๋ย
แล้วต้องแก้กรรมอย่างไรถึงจะดีขึ้น
เอาเจ้าตัวมาก่อนไหมเล่า เอาเจ้าตัวมาเอ่ยก่อนไหมเล่าหนา ตอนนี้ทำให้เด็กไปก่อนครา นั่นแหละหนาบอกว่าไม่หายขาดเอ๋ย
เป็นว่าสามีเธอ เดี๋ยวเธอจัดการเรื่องเด็กสองคนนี้ไปก่อน เขาอาจจะดีขึ้นบ้างใช่ไหม
ใช่แล้วแต่มันไม่หายนะท่านเอ๋ย
แล้วเขาก็คง ณเวลานี้อาการหนักๆคืออะไร เดินไม่ได้ครับ
เดินได้ค่ะแต่ขาเนี่ยไม่ค่อยมีแรง
ขาไม่มีแรง อ้าว เป็นว่า ท่านเทวดาแนะนำว่าจัดการเรื่องเด็กไปก่อน เขาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ดีขึ้น อาจจะมีโอกาสมานี้ได้ใช่ไหม
อยู่ที่ใจเขาแหละท่านเอ๋ย ไม่มีใครเลยจับตัวไว้นั่นหนา มาไม่มาแล้วแต่ตัวเขานั่นราคา เรานั่นหนาบอกได้แค่นี้เอ๋ย
เอาเป็นว่า หลังจากที่แก้ไปแล้ว ร่างกายเขาพอที่จะเดินทางได้ แต่ใจจะเดินทางหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แฟนเชื่อเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
ไม่
50-50
ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
แฟนไม่เชื่อเลย ก็เอาเรื่องเด็กของเธอไปก่อนละกัน สองคนตามนี้ ก็ อยากให้เด็กไปเกิดเลย จะทำยังไงบ้าง
ท่านเอ๋ยทำบุญแหละหนา คงเอาบวชบุญบวชนั่นแหละครา ส่งให้เด็กนั่นหนาไปเกิดใหม่เอ๋ย
บุญบวชกี่วัน
สองคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
สองคนเลย
30 วันเลยนั่นแหละหนอ
พร้อมหรือเปล่า พร้อม ลูกตัวเองจัดให้ไปเกิดเลย 30 วัน ก็มีแค่นี้เอง ตัวเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ตัวไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ห่วงสามีเป็นคนในครอบครัว สามีจะดีขึ้นบ้าง แต่ว่าไม่หาย 100% นอกจากเอาตัวเข้ามาเจาะไปอีกชั้นหนึ่ง
เราจะพยายาม
ตัวเขามีกรรมด้วยใช่ไหม ทำอื่นด้วยใช่ไหม
น่าจะค่ะ
เท่าที่เห็นน่ะ
ค่ะเที่ยวที่อยู่ด้วยกันสังเกตดู
เท่าที่เห็นที่อยู่ด้วยกันก็มีกรรมอยู่แล้วใช่ไหม ดื่มเหล้าด้วยเปล่า
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่ม แต่เรื่องสัตว์ก็อาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเจ้าตัวแล้วฝากไปบอกเขาว่า ถ้าเขามาก็มีโอกาสที่จะรู้ความจริง และก็ถ้าแก้ไขก็มีอาจจะโอกาสจะดีขึ้น ตามนี้
แต่จะขออนุญาตหลวงพ่อกลับไปบวชที่บ้านได้ไหมคะเพราะว่าจะอยู่ไกล
บวชที่ไหนก็บวชได้ไม่มีปัญหาหรอก แต่เธอต้องบวชจริงๆจัง บวชไม่จริงจังจังเด็กมันก็ไม่ไป
ค่ะ
เขาบ้านเขามีสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วใช่ไหม
มีค่ะมี
มีสำนักปฏิบัติธรรมอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนเกี่ยวข้องกับการดูแลคนปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหม ได้ไหมท่านเทวดา
สุดแล้วแต่ท่านเอ๋ย มาถามก็บอกเรื่องราวเอ๋ยทำหรือเลยไม่ทำสุดแล้วแต่หนา เราเป็นแค่ผู้ชี้แนะนั่นแหละคราสุดแล้วแต่หนามนุษย์จะคิดเอา
เป็นว่า ทำที่ไหนก็ได้ขอให้ตั้งใจทำทำจริงๆจังๆใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
สาธุ ถ้าอย่างนั้นก็30วันตามนี้ จะต้องให้อะไรเด็กอีกหรือเปล่า
ก็เอาบุญกุศลไงเล่าท่านเอ๋ย
อาหารการกินไม่เอาเลยเหรอ
ก็เอาสิท่านเอ๋ย ท่านยังไม่เลยถามเลยหนา และจะให้ข้าเอ่ยยังไงเล่าครา
ก็30วันนี้เขาตกลงแล้วทำได้เลยเพราะว่าก็อยู่สำนักปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เหลือเรื่องข้าวของอาหารการกินเสื้อผ้าและก็สัตว์ทั้งหลายตามนี้
งั้นถามก่อนนะท่าน เด็กหญิงชายกันหรือเปล่าหนอ
ว่ามา
เด็กชายคนแรก
ครับ เด็กชายคนแรกครับ
คร่าวๆหรือเห็นตัวเลย
คร่าวๆค่ะ
คร่าวๆว่าเป็นเด็กชายคนแรกแต่ว่าคนที่สองไม่รู้
คนที่สองไม่รู้
ท่านเทวดาตรงไหมคนแรกเป็นชาย
เห็นเป็นชายคู่แหละท่านเอ๋ย
ชายชาย
มายืนรอเลยนั่นแหละนะ เดี๋ยวให้เด็กมาแหละครานั่นแหละนะให้เด็กมาเจรจาเอ๋ย
อ้าวสาธุอ้าว
ครับหลวงตา
เป็นลูกแท้
ครับ หลวงตาไปวิ่งเล่นได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นนะกินข้าวก่อน ให้มันทีละเรื่อง
ทำไมหนูต้องมาก่อนเดี๋ยวเขาไปก่อนนะหนูไม่ได้ดูอ่ะ
เอ้ยเขายังไม่ไปง่ายๆหรอกกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปวิ่งแล้วไม่มีข้าวกิน กินอะไรป้าไปสองคน
กินได้ทุกอย่างครับหลวงตา
บอกรายการเลยดีกว่าจะได้จัดถู
อ๋อ
กใจ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้โจ๊กก็ได้ครับหลวงตา
แผนกจด
ครับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับราดหน้าก็ได้ครับ ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบข้าวอบวุ้นเส้นนะครับ
จบข้าวแล้วขนม
ขนมก็กินได้ทุกอย่างกรอบๆเฟรนช์ฟรายก็ได้ครับหลวงตาช็อกโกแลตก็ได้ครับ
ขนมไปซื้อในเซเว่นให้มันกินกันตามนี้นะ มีป่ะแถวบ้านเซเว่น
มี
มีเซเว่นน้ำ
น้ำก็น้ำเย็นๆน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กน้ำปั่นนะหลวงตา
น้ำปั่นน้ำโค้กน้ำอัดลมก็ว่าไปตามนี้
ครับ
เสื้อผ้า
หนูยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ใช่เอาชื่อก่อนสิ
บอกมา
ชื่อ
ชื่อธวัชชัยกับธงชัยอะหลวงตา
ธวัชชัยครับ
ธวัชชัยกับธงชัย
ครับ
ธวัชชัยเป็นพี่
ครับ
ธวัชชัย
ธงชัยเป็นน้องอ้าวได้แล้วเสื้อผ้า
ครับ เสื้อผ้า
สไตล์ไหน
ครับ
เอาไม่เอา
เอา
แบบไหนลูก
เดี๋ยวก่อนสิมันมีหลายแบบ คิดอยู่ว่าจะแบบไหนดีให้ทุกแบบหรือเปล่าล่ะ
ให้สองแบบแล้วกันคนละสองแบบ
สองแบบเหรอ
ชุดนอน
สองแบบอ่ะชอบชุดทหารกับชุดตำรวจอ่ะ
อ่า ตกลงจะเป็นอะไรกันแน่เลือกอย่างเดียวเขาไม่ให้กอง
นี่ไงอ่ะยังลังเลอยู่ยังไม่รู้รอสอบให้ผ่านก่อนว่าสอบอะไรได้
ฮะ อ๋อ เผื่ออ๋อดูก่อนถ้าตกทหารไปตำรวจ
ตำรวจ
ตกตำรวจไปทหาร
ไปทหาร
ซื้อสองชุด
ถ้าไม่ได้สองอย่างแล้วไปทางไหนเนี่ยหลวงตา
รปภเลยงี้นี้
รปภ
อ้าว เหมือนกันแหละมีเครื่องแบบเหมือนกัน
เอา ถ้าไปรปภขับวินดีกว่า
ก็บินเหรอ คงได้เดี๋ยวอธิษฐานให้
ครับ
ตามนี้
ครับ
อย่างละสองชุด หนึ่งทหารสำรองตำรวจเข้าใจเปล่าใช่ไหม
ครับ
ทั้งคู่เลยก็เป็นสี่ชุด
ทั้งคู่เลยนะหลวงตา ครับ
5 ขวบตามนี้
ครับ
ได้เป็นรับใช้ชาติแล้วงานนี้
เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะ
ถูกต้องทหารนี่เขาโอ้โหศักดิ์ศรีดูแลประเทศชาติ
ใช่ ใช่
เขา ทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข
ใช่น้ำท่วมแจกถุงชูชีพอ่ะ
ที่จริงมันไม่ใช่หน้าที่ทหารหรอก
แต่ต้องสามารถทำได้ทุกอย่างไงหลวงตา
เราไม่เกี่ยงใช่ไหม
ใช่
ขอให้ประชาชนมีสุขใช้ได้เลย
ครับ
ตามนี้
ภัยแล้งก็เอาน้ำสูบใส่รถไปแจกน้ำ
ได้ทุกรูปแบบ
ครับ
ไม่นั่งนอนเฉยๆ
ครับ
ทหารมีประโยชน์สำหรับประชาชน
ครับ
ได้แล้วชุดได้สัตว์ได้ยัง
ยังครับ
เอาอะไร
กบ3ตัวหอยขม3โลพอแล้วหลวงตา
กบกับขมอย่างละสาม
ครับ
เหลือ
สังฆทานหนึ่งชุด
สังฆทาน
ใช่เปล่า สังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
ไปแบ่งกันตามนี้จะได้เลยใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวกลับไปถึงก็ปฏิบัติเลยเขามี ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
แต่ต้องให้แต่พวกหนูนะหลวงตา
อุทิศให้ขอสองคนนี้อย่างเดียวอย่าไปให้ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาไม่ต้องเลยธวัชชัยกับธงชัยใช่ไหม
ครับ
30 วันเต็มๆตามนี้คงจะ ไม่มีปัญหา แล้วถามผลงานหน่อย ไปเกี่ยวอะไรกับพ่อเปล่า พูดความจริงทหารตำรวจต้องตอบตรง
เอา
อืออะไรไม่มีอือหรอกทหารครับผมก็ครับไปดิ
พ่อ
เออ
ครับ
เออ กี่เปอร์เซ็นต์
50
50เลยเหรอ สามีเธอเจอลูกเล่นงานไป50%อีก50%ของเจ้าอื่นใช่ไหม
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ถอนกำลังได้แล้วตอนนี้
ครับ
โอเคเปล่า
ครับ
หนักแน่นหน่อย
ครับผม
เออตามนี้บอกไปบอกแฟนเธอด้วยไอ้พวกนี้มันเล่นอยู่50%หนักเลยเหรอ
ค่ะหนักอาจารย์
หนักก็ป่ะ
ไม่เห็นหนักเลย
ก็เธอทำเธอไปรู้ได้ไง ยกโทษอโหสิกรรมเข้าไป
ครับยกโทษครับ
จะได้ไปเกิดจะไปตีกันเลย
ถ้าหนูได้ไปเกิดแล้วก็ดีขึ้นนะหลวงตาแต่มันไปไหนไม่ได้มันเลยไม่ดีขึ้นไง
เออ มาแล้วโชคดีมีชัย
ตาไปได้ยังอ่ะ
นะ
เดี๋ยวมันหยุดเครื่องก่อน
ไปได้เลยไปเลยไปเลยบายบาย
งั้นไปก่อนนะหลวงตานะหลวงตานะ
โชคดี
อ้าวไป
ไป
เอาไปถาม
ขอท่านเทวดารายที่สอง
ไฟแดงนะ รายที่สองคุณไกรสอนครับคุณไกรสอน คุณไกรสอน พ่อและพี่สาวที่เสียไป